แกะลัง โอเค พาราไวท์กับคนขี่ม้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาฟังจากเจ้าของนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไร
โอเค ครับ สวัสดีครับจากเรื่องกิจการเกษตรนะครับ ก็สืบเนื่องจากตัวพาราไวท์เนี่ยครับเลขทะเบียนหมดอายุนะครับเพราะว่าเลขทะเบียนหนึ่งเลขที่รับรองจากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยดำมันใช้ได้แค่5 ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้หมดอายุแล้วไม่ใช่ว่าสินค้าไม่ดีไม่ใช่ คือ เลขทะเบียนหมดอายุเราก็เลยต้องทำเลขทะเบียนใหม่
ครับ
พอทำเลขทะเบียนใหม่เนี่ยข้อกฎหมายเขาต้องบอกว่า ห้ามมีคำว่าพาราตรงนี้
อืม
นะครับห้ามมีคำว่าพาราห้ามมีคำว่าต้นยางห้ามมีรูปต้นยางทุกอย่าง
ครับ
นะครับเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโลโก้เลยนะครับ
เปลี่ยนเป็นโลโก้
เป็นโลโก้ก็คือคนขี่ม้าชื่อคนขี่ม้าแล้วห้อยพาราไว้ตรงนี้ไว้นิดนึง
ขี่ม้า ครับครับ
นะครับ น้ำข้างในเหมือนกันนะครับผลิตโดยบริษัทเรืองกิจการเกษตรเหมือนกัน นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่สงสัยว่า ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อนั่นคือคำตอบ
ครับ
แล้วพอเปลี่ยนชื่อแล้วปั๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีรูปต้นยาง
ไม่มี
มันก็จะมีรูปผลหมากรากไม้ตรงนี้นะครับเพราะนั้นพาราไว้ตัวนี้
ผลไม้ ครับ
มันเป็นปุ๋ยน้ำใช้ได้ทุกพืชนะครับ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนใช้ได้หมดมันมีวิธีการ บอกอยู่ตรงนี้นะครับว่าผสมน้ำเท่าไหร่ฉีดพ่นยังไงฉีดพ่นกี่ครั้งต่อเดือนนะ
ครับครับ
ถ้าคุณทำตามที่บอกตรงนี้รับรองดีแน่นอน แต่ว่าผมแนะนำว่าเอาไปใช้ในยางพาราจะเห็นผลดีมาก
เห็นผลกว่า
นะครับผลิตมาแล้วปีนี้เป็นปีที่19แล้วเนาะ
ครับ
เปลี่ยนชื่อมาตลอดไอ้นี่เป็นชื่อที่4แล้วนะ
ที่สี่ครับ
ชื่อที่4แล้วชื่อแรกคือซุปเปอร์พารา
ใช่
ชื่อที่2ก็คือซุปเปอร์พาราไว
ซุปเปอร์ พาราไวท์
ชื่อที่3ก็คือพาราไวตัวนี้
คือพาราไวท์ตัวนี้
แล้วนี่คือชื่อที่4 แล้ว
ที่สี่คนขี่ม้า
คนขี่ม้านะครับเลขทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เลขทะเบียนรส214ตัวนะครับ 85/2565 แล้วตัวนี้ก็จะใช้ได้5 ปี
5 ปี
นะ
5 ปีเสร็จเปลี่ยนใหม่
ครับ 5 ปีก็เปลี่ยนเลขทะเบียนใหม่แต่ว่าต่อไปเนี่ยชื่อจะไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับต้นยางแล้ว ไม่เกี่ยวกับว่าพาราแล้วไม่เกี่ยวกับว่าซูเปอร์แล้วเพราะมันไม่ได้เอาเปรียบใครแล้วโอเคนะ
ครับ ครับผม
คนที่ดูอยู่หรือตัวแทนของดำนะครับ เอาไปใช้เลยครับดีมากนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม